สวัสดีครับทุกคน ผมโดนแอบถ่ายมา1วันครับ
วันนี้จะแบบว่าไม่คิดเรื่องงานเลย
อืม
ทำสมองให้ผ่อนคลาย
ดีอะไรดีๆมันจะมาตอนเราผ่อนคลาย
เนอะจริงเหรอ
ฮะ
จริงเหรอ
ไม่หมายถึงแบบไอเดีย
อ๋องั้นเลี้ยงนะวันเนี้ย
ฮะฮะ
ฮะ
อะไร
เลี้ยง
ฟังไม่ผิดครับผมโดนบิวแอบถ่ายมา1วันผมก็เลยคิดว่าเราเอามาทำเป็นคอนเทนต์แบบ React ชีวิตตัวเอง1วันแล้วกันนะก็คือจริงๆตอนแรกเนี่ยบิวเขาก็ไม่ได้บอกหรอกว่าเขาถ่ายคลิปอะไรตอนแรกผมก็คิดว่าเขาจะถ่ายคลิปแบบว่าช้อปปิ้งไปเล่นชิลๆวันหนึ่ง one day with เขาหรืออะไรยังไงผมก็ไม่แน่ใจแต่สุดท้ายเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูว่าใน1วันเนี่ยชีวิตผมมันมีอะไรบ้างแล้วออกไปข้างนอกกับบิวเนี่ยเหตุการณ์อะไรมันเป็นยังไงบ้างนะทุกคน
เดี๋ยวซื้อสลัด ขำอะไร
วันนี้เนี่ยเป็นช่วงปีใหม่แล้วเราก็คิดว่าเอ้ยวันหยุดของเรานะเราเบรกให้ตัวเองก่อนปีใหม่แล้วเราก็คิดว่าเราจะออกไปเที่ยว
อืมกดแล้วนี่ไปส่งไปรษณีย์ไปส่งไปรษณีย์นี่โอ้ยคนนี้ทำงานขยันขันแข็งครับส่งบอนดี้เจลลี่ครับพอดีว่ามีเพื่อนๆเนี่ยอยากได้หนึ่งกล่องก่อนปีใหม่ <laughs> แต่วันนี้วันหยุดของออฟฟิศเราก็เลยต้องส่งเดี๋ยวซื้อสลัดเนาะ
อ่า
ซื้อสลัดเออ healthy แหละแล้วก็ซื้ออะไรอีกช้อปปิ้งดิฉันช้อปปิ้งดิฉันค่ะซื้อของใช่ไหมมีเลี้ยงข้าวนะแล้วก็เลี้ยงเสื้อผ้านะ
คุณบิวเขาจัดแจงทุกอย่างเลย
ซาร่า H&M นะลินาลาวนะก็ชาแนลนะ
เลือกร้านไว้หมดเลยชาร่า H&M นะลีนาลาวนะแล้วเดี๋ยวดูไปเดินดูแล้วเดี๋ยวไปไงบ้างนี่คือเรากำลังจะไปสยามพารากอน
ทำไมถึงชอบซื้อเสื้อผ้าให้อ่ะ
ฮะ
ไอ้ชอบซื้อเสื้อผ้าให้
เพราะว่า
โดนบังคับเหรอ
อยากดูแลอยากดูแล
君の虜になってしまえば。
เราทำให้เขาได้เท่านี้เราก็ดูแลเขาเราซื้อบ้านซื้อรถอะไรเขาไม่ได้เราซื้อเสื้อผ้าให้เพราะว่าบ้านรถอะไรเขาซื้อเองไปหมดแล้วไงเขามีหมดแล้ว
อ๋อ
เราก็ดูแลในส่วน มันพอจะดูแลได้เราก็ช่วยกัน
อันนี้คือความจริงนะทุกคน เพราะว่าก็จริงๆเราก็แบบเอ้ยเป็นคนอินแฟชั่นอยู่แล้วไง เราก็อะไรที่เราซื้อให้เขาได้เราก็ซื้อ เพราะว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งใหญ่ๆ ที่มันเป็นแบบว่าเอ้ยเป็นบ้านเป็นรถเราไม่ได้ซื้อให้เขาอยู่แล้วไง เราก็ตกลงว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเป็นเสื้อผ้าอาหารอะไรเงี้ยเราก็ซื้อให้เขาได้เราก็ซื้อ
เฮ้ยกินนี่ไหมวันเนี้ยกุ้งล็อบสเตอร์ไหมเบอร์เกอร์ล็อบสเตอร์ไหม
ไม่กิน อยากกินซูชิเซกิ
โอเค
อยากกินญี่ปุ่นอ่ะ
ดีเลยถูกกว่า
ติดร้านนี้มากเลยอ่ะ
มันปู
ตอนแรกเราก็ชวนเขาไปเอ้ยกินกุ้ง lobster ไหมเพราะว่ามันจะชอบมีแบบไอ้เบอร์เกอร์ lobster อะเคยพาเขาไปกินแล้วเขาชอบเขาก็บอกว่าไม่เอาซูชิเซกิร้านประจำ <laughs> ก็ไปกินซูชิเซกิเป็นอาหารญี่ปุ่นนะทุกคนอร่อยมากร้านนี้
และนี่คือหน้าตาของเจ้ามือในวันนี้
ครับ
นี่กินจะได้ส่วนลดนะ
เยิ้มมากเลยนะ
ดู อะไรนะ
นี่คือคลิปอะไร
คลิปตามใจบิว1 วัน
ถึงตอนนั้นผมเริ่มสงสัยว่ามันคือคลิปอะไรผมเลยถามว่านี่คือถ่ายคลิปอะไร เพราะว่าก็ถ่ายให้โดยไม่ให้ซุ้มให้เสียง แล้วเขาบอกว่าตามใจบิว1วันผมว่า <laughs> และมหกรรมการซื้อเสื้อผ้าของบิววราพรก็เริ่มขึ้นทุกคน หลังจากนี้คือผมเริ่มถ่ายให้เขาแล้วนะ เพราะว่าเขาบอกว่าตามใจบิว1วันเราก็ไม่รู้ไง เราก็ถ่ายให้ไว้ก่อน ปกติเราก็ถ่ายให้เขาอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวดูเนี่ยเราก็ยินดีถ่ายแล้ว ตอนแรกเราโดนแอบถ่ายมาไง เราไม่รู้ ตอนนี้เรายินดีถ่ายแล้ว อ้าว เป็นไง คุณบิว ผมกำลัง react คลิปที่คุณแอบถ่ายผม นี่ ผมกำลัง react คลิปที่คุณแอบถ่ายผมไงคุณบิว เพิ่งตื่น ปวดหัววันนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา react ต่อ
เอาตัวนี้นะ
เออ สวย
สวยไหม นี่ พอไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไปช็อปอีก
1 2 3 4 4แล้วนะ
พอให้ก่อน เดี๋ยวมา
4แล้วนะ
อ่ะ คือ TaninS เนี่ยเป็นคนที่แบบว่า เวลาลงเสื้อผ้าเนี่ยทำแบบกองๆเงี้ยไม่ได้นะ เขาชอบพับ
ดูก่อน <laughs> ทุกคน เนี่ยคือชีวิตผมแหละ คือแบบว่าปกติผมก็จะชอบพับเสื้อผ้าอะไรเงี้ย เราเป็นคนแบบติดแบบเวลาไปไหน เราก็จะชอบพับเสื้อผ้าให้มันเรียบร้อย เวลาเขามากองกองกองอันนี้ก็คือไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวเหมือนกัน แล้วก็เป็น 3-4 ตัวที่เขาจะซื้อ ผมก็กองกองก็เลยพับผ้าไว้ให้ เพราะว่าเดี๋ยวเสื้อผ้ามันยับไง ไม่สวย
แทนแทนแทน ของขวัญปีใหม่ขอบคุณเนอะ
จ้า
จ้า เดี๋ยวไปต่อร้านอื่นนะ Chanel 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 เราจองช็อป Chanel ได้ พอดีว่าเราจองช็อป Chanel ได้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะว่าคุณ TaninS เนี่ยจะใจดีอุปการะได้มากแค่ไหน ปกติมาช็อปชาแนลอะไม่เคย
เรามา 5 โมงไง
ได้คิวเลยไม่เคยได้คิวเลย
วันนี้เรามา11 โมงครึ่ง
วันนี้ได้คิวแล้วตื่นเต้นมาก TaninS จะเปย์
ผมงงนะตอนนั้นอะที่เขาบอกว่าเดี๋ยวไปชาแนลแล้วก็ไปอัดคลิปว่าตามใจบิว1วันเราก็แบบ
คนเยอะมาก
อืม
คิวที่127ในที่สุด
ครับผม
เราก็อยู่ที่
Chanel
ช็อปชาแนล
อืม
ช็อปชาแนล
เฮ้ยเจ๋งเนาะเป็นกระจกแต่ว่าถ่ายอย่างนี้แล้วเห็นเลย
ช็อปชาแนล
เออ
ซื้ออะไรให้วันนี้
น้ำเปล่า เขาให้น้ำเปล่า
โอ้ใส่ของได้เยอะเนี่ย
อืม
อืม ขอลองก่อน
ลอง
ถือเองได้ด้วย
แล้วเราก็ไปต่ออีกร้านหนึ่งทุกคนก็ไปต่อที่ร้านโปเตก้าอันนี้ผมซื้อรองเท้าแตะ ก็คิดว่าซื้อของขวัญให้ตัวเองปีใหม่อ่ะบิวซื้อกระเป๋าให้ตัวเองผมก็ซื้อรองเท้าให้ตัวเอง
ขอบคุณนะ
ขอบคุณเลยมั่วมั่วไปหมด <laughs> ปกติ TaninS จะเป็นคนเลือกของนานมากอันนี้เลือก
อ่า ประมาณ 15 นาที
15 นาทีเสร็จเลยดีใจไหมวันนี้ได้ของแล้ว
นี่นะ
<laughs> ปกติไม่เคยได้
อันนี้ก็คือเสร็จละช้อปปิ้งเสร็จละแล้วตอนนั้นน่ะเฮียบาสก็โทรมาว่าเอ้ยมาสยามด้วยกันสิมากินข้าวก็เลยไปกินโมโม่
ล่าสุดมีเด็กมาหา
โอ้มาหา
เด็กมาช่วยช้อปปิ้ง
ใช
ไป่เดี๋ยวไปกินข้าวกันปะ
พาไปกินข้าวกันครับ
เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะ
ไปกินข้าวกัน
โอเคไปกินโมโม่ไป ไป กินข้าวก่อนนะกินข้าวก่อน
ลงไปเลย
อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหม
โมโม่คือที่สุด
อร่อยไหม
สุดยอดยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินเลยนี่บีบีอร่อยไหมบีบี อร่อยไหม ไม่อร่อยเพราะยังไม่ได้กินเลย
สุดท้ายก็ซื้อสลัดกลับบ้านเพราะว่าบิวบอกว่าบิวอยากกิน healthy แล้วก็โอเคกิน healthy ก็ healthy เราก็เลยโอเคเริ่มปีใหม่ด้วยกันกิน healthy ซื้อสลัดทุกอย่าง
มีความ healthy 2 วัน
ใช่
<laughs> รู้สึกยังไงกับความที่เราจะกลับมา healthy แล้วคะ
ดี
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 อุ้ยเลี้ยงเหรอ
ถ้าสุขภาพเราดีเราก็โอเค
เลี้ยงเหรอ
ใช่
อุ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะเราอยู่พารากอนมาจะ12 ชั่วโมงแล้วนะตอนนี้
ใช่ ใครคิดว่า8 ชั่วโมงพอไม่พอไปบนรถมาแล้วรอบขอบคุณครับ
ไม่พอค่ะ ไป ความ healthy
ตอนนี้เรากลับจากห้างแล้ว แล้วเราก็ซื้อของทุกอย่างเสร็จหมดเรียบร้อย เราก็มาเปิดของที่บ้านนะ ดูว่าซื้ออะไรกันมาบ้างนะครับวันนี้
โอ้ my god โอ้โห อันนี้เป็นแบบ healthy นะ แบบสลัด อันนี้เป็นน้องแนวนะ อันนี้เป็นน้องโบเตก้า อันนี้เป็นแบบเสื้อผงเสื้อผ้า โอ้โห
นี่แล้วก็สุดท้ายคือเขาหลอกผมด้วยการที่บอกว่าเนี่ยอัดคลิปไปเลย อัดคลิปเป็นเหมือน Unbox Chanel ที่ซื้อมาวันนี้นะ เป็นเหมือนกับว่าเป็น Shopping Therapy ไง เพราะว่ามันมีตอนในช่องเขาที่ชื่อว่า Shopping Therapy แล้วก็เหมือนเปิดกล่อง Unbox Review Chanel อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวต่อจากเนี้ยก็คือเป็นการ Unbox Chanel ใบที่เขาเพิ่งซื้อมานะทุกคน
ต้องบอกก่อนว่า story ของเรื่องเนี้ยคือยาวมาก TaninS พูดให้ฟังในรถว่าจริงๆอ่ะจะได้ซื้อตั้งแต่ตอนที่ผมทองอ่ะ 3-4 ปีที่แล้วอ่ะที่มัน
2019 ไง
ตอนนั้นเจนนี่ยังไม่ได้ใส่นะ ราคาประมาณ120,000 130,000
อ่า
แล้วก็มาอีก6 เดือนที่แล้ว170,000แล้วก็ไม่เอา มาเอาตอนไหน
190,000
Oh my god Oh my god TaninS ทำจริงสวยปะ
สวยดิ
เขาถามมาดิเขาอยากรู้อันนี้นั่งก่อน ในฐานะที่ TaninS เป็นผู้ชายอ่ะแล้วผู้หญิงอ่ะใช้กระเป๋าแพงเงี้ย TaninS รู้สึกไงในฐานะที่
เกินไป ในมุมของเราเรารู้สึกว่ามันแพงเกินความจำเป็น อันนี้คือหนึ่งนะแต่สองคือเข้าใจเหตุผลว่าทำไมมันแพง
อ่า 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 อืม
มันคือเรื่องราวของแบรนด์ มันคือประวัติศาสตร์ของแบรนด์
ถ้าเรามีกำลังมากพอ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ลำบาก
อ่า
เรามีกำลังทรัพย์พอ หรือเราเก็บตังค์มามากพอที่เราจะให้รางวัลตัวเองก็ใช้เถอะสวยสวยจริงสวยจริง
คือนี่จะเป็นลูกรักคนต่อไปเลยนะบอกให้
อืม
อันนี้ไซส์อะไรนะ
26
26ข้างหลังก็ใส่ของได้อีกอ่ะอุ้ยพอแล้วจบคลิปนี้ยังมีความสุขอ่ะจะบอกทุกคนว่า
อืม
จะบอก TaninS ว่าอันนี้คือคลิป ตอนแรกจะทำคลิปไปอย่างนี้แอบถ่าย TaninS
มีหน้าล่ะ เนี่ยทุกคนผมไม่รู้จริงๆว่าผมโดนแอบถ่ายมา 1 วันนะ จนกระทั่งบิวเฉลย หลังจากที่ unbox แล้วก็รีวิว Chanel เสร็จ ว่าเราอ่ะโดนแอบถ่าย 1 วัน แล้วก็เป็นคลิปโดนแอบถ่าย 1 วัน ผมก็มิน่าล่ะ ว่าแบบถ่ายอะไรยุกยิกยุกยิกแล้วก็ไม่รู้เรื่อง แล้วก็ตอนแรกคิดว่าเป็นคลิปเขาเราก็เต็มใจถ่ายให้ สุดท้ายเป็นคลิปเราผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมเอามาทำเป็น react ชีวิตตัวเอง 1 วันแล้วกันนะเนี่ยทุกคนชีวิตผมก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่เราไม่ได้ทำงาน เป็นวันหยุด 1 วันที่เรานัดกันไปช้อปปิ้งนะ แล้วก็ สุดท้ายบิวได้ซื้อกระเป๋า ผมได้ซื้อรองเท้าคู่หนึ่งแล้วก็ซื้อของกลับมาทำสลัดกินกันนะ แล้วก็กลับมารีวิวกระเป๋านะครับ รีวิวชาแนลไปให้ทุกคนดู ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแนวนี้ ก็คอมเมนต์คุยกันว่าอยากดูอีกนะครับ เดี๋ยวอาจจะทำให้ดูอีก แต่คราวต่อไปอาจจะไม่โดนแอบถ่ายละ นี่ไง ทำไมอ่ะ ทำให้ดูอีกไง นี่ <laughs> เจ้าตัวบอกไม่ได้แล้วนะครับทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามคลิปนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้แล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ถ้าเกิดมีอีก <laughs> คลิปนี้ประมาณนี้ทุกคน และเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามครับ สวัสดีครับ